กลับมาอยู่กันต่อนะคะพบหมอรามาค่ะในช่วงนี้กับช่วง CheckCase นั่นเองนะคะ
ครับ น้องCheckCaseเนี่ยก็เป็นเด็กวัย2ขวบนะครับวิ่งเนี่ยแล้วก็หกล้มแล้วก็เอ๊ะทำไมปวดเข่าเรื้อรังไม่หายสักที
ค่ะ
เอ๊ะมันมีที่มาที่ไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารที่เด็กขาดนะฮะเอ๊ะจะเป็นยังไงติดตามชมกันเลยนะครับ
การทานอาหารใครว่าแค่ทานอิ่มก็เพียงพอแล้ว แต่แท้จริงแล้วโภชนาการนั้นสำคัญมากกับการใช้ชีวิต ยิ่งเป็นวัยเด็กด้วยแล้ว คุณพ่อคุณแม่ยิ่งต้องใส่ใจเป็นที่สุด เช่นเดียวกับน้องนารา ที่เจ็บเข่าโดยที่หาสาเหตุเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนสุดท้ายก็ได้รู้ว่า เพราะลูกน้อยขาดสารอาหาร
เริ่มต้นก็คือเขาหกล้มค่ะ คือเล่นเล่นของเล่น แล้วก็ ลื่นจากของเล่นเนี่ยเข่ากระแทกกับพื้นที่บ้าน ซึ่งระยะห่างจากเข่ากับพื้นเนี่ยมันห่างกันไม่ถึงคืบ แต่พอน้องเขาล้มเนี่ยเขาแสดงอาการเจ็บปวดว่าแบบปวดมาก แต่คือแม่ก็สังเกตว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ก็เลยเข้าใจว่าเขาอาจจะงอแงเพราะว่ายังไม่ได้นอนทั้งวันนะคะ ก็ทายาให้แล้วก็ให้นอนหลับไป พอตื่นเช้ามาเนี่ยเขาไม่ยอมลงจากเตียง พอไม่ยอมลงจากเตียงเนี่ยแม่ก็เลยพยายามไปอุ้มเขาให้เขาลงจากเตียงเหมือนไปช่วยเขาอะค่ะ แต่พอไปอุ้มเนี่ย น้องเขายืนขาเดียวก็คือยกขาด้านซ้ายไว้ ก็เลยสังเกตว่าเอ๊ะขาเขาเมื่อวานข้างที่ล้มเนี่ยมันเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เห็นว่าน้องอะเข่าบวม แดง แล้วก็แบบเหมือนไปโดนไม่ได้เลยอะค่ะ ก็เลย <coughs> พาไปโรงพยาบาลแถวบ้าน พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอไปเจอหมอออโถอะค่ะ คุณหมอก็ให้เอ็กซเรย์ พอเอ็กซเรย์เนี่ยก็ ไม่มีอะไรผิดปกติ กระดูกทุกอย่างปกติหมด คุณหมอก็เลยคิดว่าไอ้ที่บวมเนี่ยมันอาจจะเพราะว่าแรงกระแทก มันก็เลยทำให้บวมช้ำ หมอก็เลยให้เข้าเฝือกอ่อนไว้ แล้วก็ให้ยากลับบ้านมาทาน พออาทิตย์ถัดมาก็กลับมาพบคุณหมอตามนัด ก็ยังไม่ยอมเดินอีก คุณหมอก็เลยสั่งเอ็กซเรย์ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อดูว่ามันมีอาการแบบ อักเสบติดเชื้อในข้อเข่าหรือสะโพกหรือเปล่า ผลเอ็กซเรย์ก็ปกติอีก คุณหมอก็เลยสั่งเจาะเลือด ตรวจว่าถ้ามันอักเสบติดเชื้อเนี่ยในเลือดมันต้องมีอะค่ะ ก็พอไปเจาะเลือด ผลก็ปกติทุกอย่างไม่มีอักเสบติดเชื้อ แต่ว่า ผ <coughs> ลพลอยได้จากการเจาะเลือดครั้งนี้มันทำให้รู้ว่าน้องอะเลือดจางมาก แล้วก็ เม็ดเลือดเนี่ยมีลักษณะแบบ ไม่ค่อยปกติอะค่ะปรากฏว่า อาการน้องอะก็แย่ลงก็คือมันชัดเจนเลยว่าน้องเหมือนแบบงองแงตลอดเวลาลืมตามาปั๊บตื่นมาปั๊บก็คือร้องไห้เลยโดยไม่รู้ว่าเจ็บตรงไหนหรืออะไรตรงไหนแต่คือเข่าเนี่ยไปโดนเขาไม่ได้ละแต่คือลักษณะเข่าเขาอะคือมันไม่ได้เข่าไม่ได้ร้อนไม่ได้บวมไม่ได้อะไรค่ะแต่คือเหมือนไปจับไปโดนเขาไม่ได้อะค่ะ อาจารย์ก็สั่งให้เอ็กซเรย์ใหม่อีกรอบหนึ่ง รอบที่4พอเอ็กซเรย์เสร็จทีนี้เนี่ยออกมารอผลเนี่ยค่ะก็คือพอได้ผลเนี่ย อาจารย์ก็ดูฟิล์ม กับคุณหมออีก2ท่าน แล้วก็แบบ ไม่รู้ว่ายังไงสักพักอาจารย์ก็ไปเชิญ อาจารย์ ภัทรวรรณ มาทราบทีหลังเข้าใจว่าน่าจะเป็นออโถเด็กอะค่ะ ก็อาจารย์เข้ามาก็ให้เอาน้องเข้ามาดู ตรวจดูขา แล้วเสร็จแล้วทีนี้ อาจารย์ก็ถามคุณแม่ประโยคแรกว่าคุณแม่ น้องมีเลือดออกตามไรฟันไหม ตอนนั้นนะงงว่าเอ๊ะทำไมมาถามเรื่องนี้ ไม่เข้าใจเพราะว่าคือขาเจ็บทำไมถามเลือดออกตามไรฟัน ก็เลยบอกอาจารย์ไปว่ามีค่ะ โอเคแล้วคุณแม่ทำยังไง แม่ก็พาไปหาหมอฟันแล้วคุณแม่สังเกตเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็คือไปหาหมอฟันมาปลายปีที่แล้วแล้วคุณหมอฟันก็บอกว่า คุณแม่แปรงฟันน้องแรงเกินไปอาจารย์ก็ถามว่าอ้าวแล้วคุณแม่ไม่เอะใจเหรอบอกเอะใจค่ะว่าทำไมมันไม่หายสักที แต่ว่ามันบังเอิญว่ามันมีเรื่องที่แบบน้องล้มแล้วไม่เดินแทรกเข้ามาซะก่อน ก็เลยแบบ ไม่ได้แบบไปคิดถึงเรื่องนั้น แล้วคุณหมอก็ถามต่อว่าแล้วน้องอ่ะมีรอยแบบจ้ำๆช้ำๆตามตัวไหม ก็งงอีกก็บอกมีค่ะ บอกมีตรงไหนบ้างก็บอกมีตามแขนขาคือแบบคือน้องเข้าไปโรงเรียนคือคุณย่าเขาก็สงสัยว่าเอ้ยไปโดนเพื่อนรังแกหรือเปล่าไปโดนเพื่อนแกล้งโดนแบบหกล้มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมมีรอยเขียวกลับมาทุกวันเลยแล้วมันก็ไม่หายสักที ก็ เท่าที่ดูอะค่ะพอดีโรงเรียนน้องเขามี CCTV ก็ไม่มีเพื่อนแกล้งไม่ได้หกล้มปกติทุกอย่างแต่มีรอยเขียวกลับมาทุกวันแล้วก็ทายายังไงก็ไม่หายคุณหมอก็ถามว่าขาข้างนี้ก่อนที่จะล้มอะค่ะ น้องมีอาการผิดปกติอะไรบ้างไหม ก็มีอีก คือน้องเนี่ยเดินขากระเพกข้างซ้ายคือเป็นมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคือทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วหมดเลย แล้วก็แบบเดินขากระเพกเนี่ยก็คือแบบ กระเพกแบบ นานๆครั้งจนเริ่มถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นจนมันมีเรื่องล้มเนี่ยค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ถามต่ออีกว่าถ้าอย่างนั้นน้องชอบทานผักผลไม้ไหม ทานข้าวกับอะไร ก็เลย เป็นจุด ก่อเกิดให้ทราบคำถามให้ทราบคำตอบว่าน้องทานข้าวยากมาก คือวันหนึ่งทานได้ประมาณ 5-6 คำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเก่งสุดนะคะทานข้าวยากมากแล้วก็แบบคือหลักๆก็คือน้องก็คือทานแต่นมคือ ก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วอันเนี้ยมันเกี่ยวยังไงกับที่ น้องล้มแล้วไม่เดินคะคุณหมอก็เลยเล่าให้ฟังว่าจากฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยคือมันเห็นว่าน้องมีเลือดออกในเยื่อหุ้มเข่า ซึ่งอาการต่างๆที่มีเลือดออกตามไรฟันมีรอยฟกช้ำตามผิวหนังเงี้ย คือมันบ่งให้เห็นว่า น้องน่าจะขาดวิตามินซี
เท่าที่ทราบก็คือคุณแม่ก็เล่าว่าเริ่มมีการเดินที่ผิดปกติใช่ไหมคะ เริ่มมี เลือดออกเริ่มมีอาการที่บ่งชี้ว่าใช่ มีบ่งชี้ว่ามีความผิดปกติของ ที่เกี่ยวข้องกับ หลอดเลือด นะคะซึ่งพอจากคราวนี้ที่เขามาอาการเขาแสดงชัดตรงที่ว่าคือเขาไม่ยอมเดิน ซึ่งมันก็ทำให้เรานึกถึงจากประวัติด้วยแล้วก็ตรวจร่างกายเพิ่มเอ็กซเรย์เพิ่มเนี่ยก็ทำให้เรานึกถึงว่าเขามีภาวะขาดวิตามินซีซึ่งวิตามินซีเนี่ยมันสำคัญเกี่ยวกับความแข็งแรงของเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อที่ไหนเนื้อเยื่อที่หมดเลยค่ะหลอดเลือด ใต้เยื่อหุ้มกระดูกพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้อ่อนหรือว่าเนื้อเยื่อรวมถึงที่หลายๆคนจะ เคยเจอก็คือเลือดออกตามไรฟันเลือดกำเดาไหลอันนี้ก็คือเนื้อเยื่อ ซึ่งพวกนี้ถ้าไม่แข็งแรงก็จะมีปัญหาเรื่องเลือดออกง่ายของนาราก็จะเป็นเลือดออกใต้เยื่อหุ้มกระดูกที่ทำให้เขาปวดแล้วก็ไม่เดิน
ตกใจคือพอคุณหมอพูดมาปั๊บเนี่ยก็นึกย้อนกลับไปว่า โห มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอแบบคือก็ยังงงว่า คือจุดกำเนิดที่เราคิดว่าสาเหตุจะหาสาเหตุว่าทำไมลูกไม่เดินเนี่ย มันเพราะเส้นเพราะแบบ กระดูกหรือเพราะอะไรเคลื่อนมีอะไรอักเสบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันกลับกลายเป็นว่าต้นเหตุที่แท้จริงมันก็คือแบบ ลูกไม่ค่อยทานข้าวทานข้าวยาก ทานนมเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะ
สาเหตุเนี่ยเป็นได้จากหลายอย่าง คือถ้าบางคนอาจจะมีโรคประจำตัวมีโรคอยู่ก่อนแล้วมีปัญหาเรื่องอาจจะได้รับยาหรือมีปัญหาที่ทำให้การย่อยการดูดซึมวิตามินมีปัญหานะคะ โรคบางโรคที่มีผลต่อการดูดซึมวิตามินก็จะทำให้มีการขาดวิตามินได้ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เราพบอยู่เรื่อยๆคือได้ไม่เพียงพอ คือการบริโภคอาหารสารอาหารก็คือวิตามินและแร่ธาตุจากอาหารเนี่ยไม่เพียงพอ ก็ทำให้เกิดภาวะขาดวิตามินและแร่ธาตุได้
การรักษาเนี่ยก็คือคุณหมอไม่ได้ ให้ฉีดยาหรือให้น้ำเกลือหรืออะไรนะคะแต่ว่ารักษาด้วยการให้วิตามินก็คือผลเลือดของน้องออกมาเนี่ยคือตัวที่ขาดชัดๆเลยก็คือเหล็ก กับวิตามินซี คือคุณหมอบอกว่าตามตำราแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าภายใน3วันหลังจากให้วิตามินซี อาการน้องจะดีขึ้นอย่างอัศจรรย์คือจะกลับมาเป็นเด็กร่าเริงทานข้าวได้มีความอยากอาหารจากเข่าที่ปวดอยู่ก็จะแบบ ปวดน้อยลงเจ็บน้อยลงแล้วก็จะหายในที่สุดนะคะ
คือการรักษาเนี่ยเบื้องต้นก่อนคือถ้าอาการรุนมากๆอย่างของนาราอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ต้องให้เป็นยาไปก่อนนะคะเพราะเราต้องการให้ระดับขึ้น วิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่เขาขาดเนี่ยขึ้นมาเร็วนะคะอย่างยกตัวอย่างอย่างวิตามินซีเนี่ยช่วงแรกเราต้องให้เป็นยาไปก่อนให้เป็นยาวิตามินซีไปก่อน แล้วก็ให้การดูแลรักษาควบคู่ไปก็คือแนะนำเรื่องอาหารเพราะว่าระยะยาวเนี่ยก็คือต้องได้สารอาหารจากอาหารนั่นแหละนะคะมันจะไม่ใช่ว่ากินยาไปเรื่อยๆในที่สุดเราก็หวังว่านาราก็จะกลับไปเป็นเด็กเจริญเติบโตได้ตามปกตินะคะนั้นเรื่องอาหารก็เป็นประเด็นที่สำคัญ
จากที่ป้อนยากในวันแรกๆและในคำแรกๆวันที่3ก็คือพอนักโภชนาการมาส่งอาหารให้นี่คือชะเง้อเลย ว่าวันนี้มีอะไร แล้วก็แบบคือชี้จะทานเลยอะค่ะ ดีใจมาก คือแบบเหมือนนารากลับมาเป็นเด็กคนเดิมเมื่อก่อนที่แบบทานข้าวเก่งร่าเริงหัวเราะง่ายขี้เล่นชอบชวนพ่อแม่เล่นอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้เขาเป็นอย่างนั้นกลับมาเป็นอย่างนั้นละ จากเด็กที่แบบ เหมือนเหนื่อยง่ายแล้วก็แบบไม่ค่อย อยากอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ก็คือแบบเวลาออกนอกบ้านเวลาจะเข้าร้านอาหารเงี้ยก็คือแบบเวลาทานข้าวกับในครอบครัวอย่างเงี้ยก็คือมีความสุขขึ้นเพราะนาราทานด้วยคือเมื่อก่อนจะกลายเป็นว่าแบบเราทานแต่ลูกไม่ยอมทาน สั่งอาหารมาให้แต่ลูกไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้คือแบบทุกคนมีความสุขหมดทานข้าวพร้อมกัน เล่นด้วยกัน
ปัจจุบันน้องนารากลับมาวิ่งเล่นสดใสร่าเริง และทานข้าวได้อย่างอร็ดอร่อยเหมือนเดิม เพียงแค่เปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหาร ให้โภชนาการตรงกับวัยของน้องนารา เท่านี้ก็ทำให้น้องนารากลับมาเป็นลูกรักคนเดิมของคุณพ่อคุณแม่อีกครั้ง
ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับที่เราอยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่า สารอาหารบางสารเนี่ยก็มีผลต่อเกี่ยวกับเรื่องของโรคที่แสดงออกนะฮะแต่ไม่ได้เป็นแบบเด็กทุกคนจะต้องขาดวิตามินซีนะฮะแค่ยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เวลาที่ให้อาหารเด็กก็ต้องให้ครบ5หมู่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ชอบเราก็ต้องแบบคะยั้นคะยอให้กิน
ค่ะ อืม
ยิ่งบังคับก็ยิ่งทำให้ไม่อยากจะทาน
ค่ะ
เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปช่วงลัดคิวหมอเนี่ยเราจะมีอาจารย์จากภาคกุมารนะจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารด้วยนะครับการให้
ค่ะ อืม
โภชนาการเด็กด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็สามารถมาร่วมสอบถามกันได้เลยนะคะ อาจารย์เทศอยู่กับเราด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรพรนะคะดำรงวงศ์สิริค่ะ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ สาขาวิชาโภชนวิทยา มาตอบคำถามได้อย่างแน่นอนว่าเราจะเลือกอาหารอะไรยังไงนะคะ
ครับ
ให้กับบุตรหลานของเรานั่นเองนะคะ ในช่วงลัดคิวหมอหลังจากเคารพธงชาติค่ะ แต่ช่วงนี้กุ๊กไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ